สวัสดีค่ะเพื่อนสหธรรมิก วันนี้ก็มีโอกาสที่จะมาได้พูดเรื่องธรรมะให้ฟังนะคะ เรื่องธรรมะก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ธรรมะก็อยู่กับตัวเองนี่แหละ ธรรมะก็อยู่กับกายกับใจนี่แหละ มันไม่หนีกายหนีใจหรอกค่ะ ทุกคนก็คิดหาเนาะว่าธรรมะเนี่ยต้องวิ่งออกไปหาภายนอก แต่จริงๆแล้วธรรมะก็อยู่กับตัวเรานี่แหละค่ะ ไม่ต้องไปวิ่งหาอะไรเลย แค่เรารู้จักตัวเอง ศึกษาตัวเองให้ถ่องแท้ ธรรมะก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ เมื่อเข้าใจตัวเอง ก็เหมือนเราเข้าใจธรรมะแล้วค่ะ ศึกษา ศึกษาดูภายในนี่แหละค่ะ ดูความนึกคิดอารมณ์ ดูการไปการมาเห็นมันนี่แหละค่ะ มันก็อยู่ตรงนี้แหละ เราอยู่กับมันได้ไหม เราสงบได้ไหม เรา เรานิ่งเป็นไหม เท่านั้นแหละค่ะ เนี่ยเป็นพื้นฐานเลยค่ะ พื้นฐานเป็นบันไดขั้นแรกที่เราจะต้องเดินผ่านจุดนี้ให้ได้ค่ะ นิ่งพอไหม สงบเป็นไหมนะคะ อยู่กับตัวเองเป็นไหม เท่านั้นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ อะไรเกิดขึ้นเราเห็นมันไหม เห็นกายสังขาร เห็นกิริยาธาตุขันธ์มันทำงาน นี่แหละค่ะ การที่เราศึกษาตัวเองดูอารมณ์ตัวเอง เห็นการกระทบผัสสะ เห็นการเกิด เห็นการที่มันดับลงค่ะ นี่แหละธรรมะ ธรรมะมันก็ตรงอยู่ตรงนี้แหละ เราไม่ต้องไปแสวงหาสิ่งนั้นสิ่งนี้ นี่แหละค่ะ มันก็ไม่หนีกายหนีใจเนี่ยค่ะ ธรรมะ เราเชื่อเนาะ สิ่งเชื่อแต่ก่อนที่ปู่ย่าตายายเราพาไปพาแสวงหานะคะ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเราค่ะ ไปเข้าวัดเข้าวาสวดมนต์ไหว้พระ ไปเอาตัวเองไปประพฤติปฏิบัติ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ธรรมะเนี่ย เราไม่ต้องไปหาที่วัดค่ะ เราหาที่ตัวเรานี่แหละ หา หากับตัวเรานี่แหละค่ะ ตัวข้างในเรานี่แหละ ดู เห็นมัน เห็นอารมณ์ตัวเอง เห็น เนี่ยแหละค่ะ มันจะค่อยๆเราเห็นมันบ่อยๆมันจะค่อยเป็นความเคยชิน แรกๆเราก็จะไปกับมันไปกับ ไปกับที่ต่ำเพราะว่าเราไม่เคยไม่เคยได้ทวนกระแสมัน เพราะว่าปกติอ่ะ มันก็ดิ่งลงที่ต่ำอยู่แล้วค่ะ มัน ไม่เคยทวนทวนทวนขึ้นทวนอารมณ์ขึ้นมันต้องทวนขึ้นค่ะทวนขึ้นทวนขึ้นทวนบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ชำชำนาญของมันเอง นี่แหละค่ะ ไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนเลยแสวงหาภายในนี่แหละค่ะ ดิฉันถึงบอกว่าเอ๊ะคนเรานี่นะ ทำไมทำไมไม่เห็นตัวเองทำไมไม่เห็นภายในตัวเอง มันไป ไปก่อภพก่อชาติเราก็หยุดดูมันไม่เป็นเห็นมันไม่เป็นนะคะถ้าเห็นมันเป็นน่ะมันไม่ไปก่อภพก่อชาติแล้วค่ะเห็นมัน การเห็นมันเราก็ต้อง ต้องนิ่งค่ะต้องนิ่งต้องสงบ พอเรานิ่งมากๆสงบมากๆเราเห็น การเกิดดับเราเห็นแค่อาการมันก็พอ ไม่ต้องไปกำหนดที่จะไปไปละ กำหนดที่จะไปทำร้ายทำลายมันนะคะแค่เห็นอาการมันก็พอนี่แหละค่ะพื้นฐานง่ายๆพื้นฐานง่ายๆของการเดินทางพื้นฐานง่ายๆของการ เดินทาง ไปสู่ความพ้นทุกข์คือ มรรคครั้งมรรคมรรคมรรคมีองค์แปดเนี่ยค่ะมรรคมรรคคือสติ คือหัวใจของมรรคนี่คือสติอะค่ะ นี่แหละเรา สติก็ไม่ต้องไปฝึกค่ะแค่เรา รู้จักตัวเอง รู้จักตัวเองเย็นร้อนอ่อนแข็งเราสัมผัสตัวเองนี่แหละค่ะนี่แหละ หนทาง หนทางหนทางที่เราจะเดิน เดินทางคือบันไดขั้นแรกนี่แหละบันไดขั้นแรกเลยในการที่เรารู้จักตัวเอง เย็นร้อนอ่อนแข็งสัมผัสเราก็รู้สติไม่ต้องไปฝึกค่ะ เราก็สัมผัสอยู่แล้วหิวข้าวนี่ก็นี่ก็คือสติสติมันเตือนว่าเออเราหิวข้าวเราเข้าห้องน้ำเนี่ยค่ะความรู้สึกตัวสติมันก็มันก็ควบควบคุมเราอยู่แล้วมันก็อยู่รอบๆตัวเราอยู่แล้วนี่แหละค่ะไม่ต้องไปจดไปจ้องไม่ต้องไปกำหนดไม่ต้องไปทำอะไรอะไรเลย ให้มันเป็นธรรมชาติให้มันเป็นธรรมชาติของ กายของกิริยาธาตุขันธ์ เราก็ เห็นมันเท่านั้นเลยค่ะเห็น เห็นการ ที่มันจะคิดไป ที่มันจะปรุงไปเนี่ยค่ะ เราเห็นมัน ถ้ามันจะไปเราก็ดูมัน เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเราเห็นมันบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยค่ะสิ่งที่มันจะเกิดเป็นอัตโนมัติเกิดเป็นความ รู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยมันก็จะมามันก็จะมามันก็จะมาของมันเอง เราเห็นอาการมันบ่อยๆเห็นการไปการมา การไปการมา นี่แหละค่ะ เรา ไม่ไป ไม่ไปต้องไปตั้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์ เดี๋ยวมันก็เกิด ความเป็นอัตโนมัติของมันเอง สิ่งเหล่านี้ แรกๆเราต้องทวนกระแสค่ะ ทวนกระแสทวนกระแส อารมณ์ทวนกระแสมันนี่แหละค่ะ แรกๆเราก็ไหลไปตามมันอยู่แล้วเพราะสิ่งที่เราเคย เราเคยคุกคีเราเคยเราเคยอยู่กับเขามาหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์ เพราะฉะนั้นอารมณ์ที่เกิดขึ้นน่ะเราก็ต้อง รู้จักมันเป็นธรรมดาเราต้องมันก็ต้องสนิทสนมกันธรรมดาเพราะฉะนั้น เราก็ต้องทวนมันนะคะทวนมันแต่เราก็ไม่ต้องไปบังคับอะไรมันนะคะ ให้มันเป็นธรรมชาติแต่เราก็ไม่ไหลตามมัน นี่แหละค่ะ ไม่ต้องไปตั้งอะไรไว้ ให้อิสระ อิสระทุกสิ่งทุกอย่างอิสระในการ ที่มันจะไปจะมา เราก็เห็นอาการมันก็พอนะคะให้ธาตุให้ขันธ์มันทำงานไปเราเห็นมันนี่แหละค่ะมันเป็นพื้นฐาน ชั้นยอดเลยที่เราเดินเดินทาง แบบไม่ต้องกดไม่ต้องไปจ้องไปจับมัน ไม่ต้องไปกดไปข่มมันค่ะทุกอย่างปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติของมันไปเลยธรรมชาติของกายของใจค่ะ แต่มันก็เห็นเองธรรมะน่ะ มัน ไม่หนีกายหนีใจค่ะธรรมธรรมะ มันก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วทำยังไงเราถึงจะกลับคืนสู่ธรรมชาติเราได้นะคะ เพราะว่าการที่ดิฉันเดินทางมาดิฉันก็เดินทางมา แบบผิดๆถูกๆผิด บ้างถูกบ้าง เนี่ยค่ะเหมือนเราเดินทางค่ะเรา เราขึ้น รถทัวร์ มันก็มันก็ถึง มันก็ถึงอะค่ะแต่เราถ้าเราขึ้นเครื่องบินเราก็ถึงเร็วกว่านี่แหละค่ะทำยังไงเราจะไป ได้ถึงเร็ว เพราะฉะนั้นดิฉันกำลังมาพูด ถึงเรื่องเคล็ดลับ ที่จะเดินทาง ไปสู่ความพ้นทุกข์หรือความอิสระเนี่ยเราจะไป เราจะเดินทางไปแบบไหน นะคะ ที่ดิฉันอุปไมยอุปมามาเนี่ยเหมือนเหมือนดิฉัน เหมือนดิฉันยกยกให้ประเด็นมาเห็นว่าการที่เราเดินทางสายปัญญาเนี่ยค่ะเหมือนเราได้ขึ้น เครื่องบิน เราไม่ต้องไปนั่งรถทัวร์เราไปถึงจุดหมายปลายทางเร็วนะคะ เราไม่ต้องไปกำหนดจดจ้องกับอารมณ์นะคะ เราใช้ความอิสระเป็นพื้นฐาน เป็นพื้นฐานในการเดินทางค่ะ อิสระทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องไปกด ไม่ต้องไปข่มไม่ต้องไปจดไปจ้องในการที่เราจะไปเพ่งเพ่งดูข้างใน หรือว่าเราจะไปกอดสติไว้ข้างใน เราจะไปกอดสติเอาไว้ เราปล่อยทุกอย่างให้มันอิสระค่ะ อิสระอิสระทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันเป็นธรรมชาติของมันไปนี่แหละค่ะ เดินไปเห็นไป อารมณ์อะไรเกิดขึ้นก็เห็นมัน เห็นมัน แล้วก็ไม่ต้องไปไกลค่ะ ให้มันจบทุกเรื่องราวที่ตัวเราเอง ถ้าเราไปไกล เราก็จะเป็นสายปฏิจจสมุปบาทไม่ได้จบได้สิ้นนะคะ เห็นเห็นอาการธาตุขันธ์เห็นการทำงานของมันนี่แหละค่ะ ธรรมะมันอยู่เท่านี้เองค่ะ ยิ่งเราอายุมากๆ หรือเราไปไหนมาไหนไม่ได้เนี่ยค่ะ ขาแข้งมันไม่ค่อยดีเนี่ยค่ะ เราใช้เราใช้ปัญญาตัวเนี้ยค่ะ สังเกตตัวเองให้เป็น สังเกตการไปการมา สังเกตอารมณ์ อารมณ์ความนึกความคิดนะคะ สังเกตมัน แต่เราก็ไม่ต้องไปกดไปข่มอะไรมันนะคะ อย่างดิฉันพูดแต่ต้นไว้ว่าให้อิสระในการไปการมานะคะ นี่แหละค่ะ ใช้ความสงบสยบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะมันจะมันจะช่วยเราได้ เราจะสงบเราจะไม่ไปต่อทุกเรื่องราวค่ะ นั่นแหละค่ะ ดิฉันก็จะพูดแค่นี้นะคะ วันนี้ก็นะคะ ขอให้สาธมิตรเถอะเดินทางให้แบบอิสระค่ะ เดินทางสายปัญญาเนี่ยเหมือนเราขึ้นเครื่องบินแหละค่ะ เหมือนเราไปแบบนั่นเลย ไปแบบถึงที่จุดหมายเร็วไวค่ะ ไม่ต้องยืดเยื้อย่นยื้อนะคะ ให้อิสระกายใจให้อิสระนะ อยู่ดูไป อะไรมันเกิดขึ้น เราก็จบให้ไวๆ ให้สั้นที่สุด ให้สั้นทุกช็อตทุกอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น มันไปต่อไม่ได้ค่ะ ถ้าเราไม่ไปไปสำคัญมั่นหมายไปให้ค่าให้ราคามัน มันจบที่ตัวเราทุกเรื่องราวนี่ค่ะ มันเป็นสิ่งที่สายสั้นสั้นตรงค่ะ เนี่ยค่ะ เดินทางด้วยสายปัญญาเนี่ยมันสุดยอดค่ะทำให้เราไม่ต้องไปก่อภพก่อชาติค่ะ เราไปไหนมาไหนไม่ได้เนี่ยแหละค่ะ เราก็ใช้ความรู้สึกเรานี่แหละค่ะ ใช้ความรู้สึกเรา ใช้ความที่เห็นเห็นมันเห็นอาการของธาตุของขันธ์มัน แต่เราก็ไม่สำคัญมั่นหมายกับมันนะคะ ธรรมะก็ง่ายๆวันละนิดละหน่อยนะคะ เดินทางให้อิสระเดินทางด้วยปัญญาค่ะ ไม่ต้องไปใช้อะไรที่จะกระทำค่ะ ไม่ต้องไปใช้กาย ใช้ความกดข่มใช้อารมณ์ ไม่ต้องไปใช้อะไรเลยค่ะ ใช้ที่แค่ความรู้สึก ความรู้สึกเราสังเกตอารมณ์เรานี่แหละค่ะ ให้เป็นเห็นมันให้ชัดให้ให้ เห็นมันให้ชัด นั่นแหละค่ะ มันจะไปก็ช่างมัน มันจะมาก็ช่างมัน เราก็ไม่ให้ค่ามัน เท่านี้เราก็ จะถึงจุดหมายเร็วนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สหธรรมิกทุกๆท่านนะคะ อย่าท้ออย่าอย่าคิดว่า สิ่งที่ดิฉันมาพูดเนี่ยมันง่ายมาก มันง่ายค่ะ มันง่าย อืมเพราะว่าการเดินทางแบบไม่ต้องไปคิดจะเอาอะไรเนี่ย มันก็สามารถถึงทางถึงหนทางสุดท้ายได้นะคะ ดิฉันก็นี่แหละค่ะ ขอให้สหธรรมิกค่ะ พบดวงตาเห็นธรรม เพราะว่าธรรมะเนี่ยมันก็อยู่กับตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปจดจ้องอะไร ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้มันอิสระค่ะนะคะ ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ